ອຸ້ຍ ເປີດກ້ອງມາພັດ ເອົ້າ ລົງເຮັດຫຍັງ? ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີສຸຜູ້ສຸຄົນ. ມື້ນີ້ອອກມາແລ້ວ ມື້ນີ້ອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫາກໍອອກມາຮອດເຮືອນອັນໂຮງງານແລ້ວ. ດຽວ ມາຮອດໂຮງງານແລ້ວ ກຳລັງອັນຍໍເຂົ້າຍໍແຂກ. ໂອ້ຍ ສີມືດໆແດ່ເດີ ເພາະວ່າອັນກຳລັງແປງໄຟ. ຢູ່ໂຮງງານເພິ່ນເຮັດບຸນເນາະ ເຮັດບຸນໂຮງງານ ເຮັດບຸນແຈກ. ມີໝໍລຳເລື່ອງເດີພີ່ນ້ອງ ມີໝໍລຳເພັດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ສາຍຕາແມ່ລິງ. ເພັດພູໄຊ ເພັດພູໄຊວ່າຊັ້ນ. ລິງໆນະ ມີແຕ່ຢາກໄປຂີ່ສະໄລເດີ. ປາດ ຜູ້ມາຈອງໜ້າຮ້ານໝໍລຳເລື່ອງແຫຼະ ປູສາດເຕັມຢູ່. ໜ້າຮ້ານກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ປູສາດຕຽມຈອງພື້ນທີ່ລຽບຮ້ອຍ. ເພັດພູໄຊ. ລິງໆນະ ຢາກຂີ່ສະໄລເດີ ຫາ ລໍຫາສະໄລເດີກ່ອນ. ຊື້ຫຍັງ? ບໍ່ ມາພີ້ ພຸ້ນ ສະໄລເດີຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ປາດ ສະໄລເດີຄືຢູ່ໄກແທ້. ດຽວໄປຊື້ເນາະ. ລົດ ລົດ ລົດ. ມີໝາກປຸ້ງ ໝາກໂປ່ງ. ໄປ ໄປຂີ່ສະໄລເດີ. ໂອ້ ມີທອດກ້ວຍ ທອດກ້ວຍ ທອດມັນ. ຊື້ຫຍັງ? ບໍ່ ກິນລູກຊີ້ນເອົາລູກ. ເລັງໆ ຢາກຊື້ລູກຊີ້ນ. ໂອ້ ຊຸດໃໝ່. ຊື້ລູກຊີ້ນ ລູກຊີ້ນ. ໂອ້ຍ ຫາກະໜຶ້ງບໍ່ນີ້ ຫາກະໜຶ້ງ. ຕົວໃດ? ມັນຄືຍັງເຢັນຢູ່.
ອັນນັ້ນມັນໜຶ້ງສຸກແລ້ວ.
ດຽວໃຫ້ມັນອັນນັ້ນກ່ອນ ມັນຍັງເຢັນຢູ່. ລິງລິງຢາກຂີ່ສະໄລເດີ ເພິ່ນວ່າ ໄປຫາຊື້ລູກຊີ້ນກ່ອນ. ຊື້ລູກຊີ້ນກ່ອນ. ຍ່າງກ່ອນ. ລິງລິງເໝົາກະແລັມ. ລິງກິນຫຍັງ? ລິງກິນຫຍັງ? ເອີ ໄວ້ເບິ່ງໜ້າດູ. ປ້າ ແຕ່ງເອງເດີນີ້ເດີ. ອັນນີ້ຄືແຕ່ງເອງ. ທາງນີ້ຄືລໍເບິ່ງໝໍລຳ. ເຂົາເຈົ້າມາໂມ້ບຸນຕອນຄ່ຳ ແລ້ວກະຖ້າເບິ່ງໝໍລຳເລີຍ. ປ້າ ສຽງຫຶມໆ ຫຶມໆ ຫຶມໆ ຫຶມໆ. ເພັດພູໄຊ ຕຽມໝອນມຸ້ງ.
ຂີ່ລົດຈາກຫ້າງ ແລ່ນຕາມທາງສາວໄປສົງໄສ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ ລິງລິງກິນສະໄລເດີແລ້ວ.
ทุกตัวราคาตัวละ 300 บาท
ຊຸດເດີມ.
รายได้ให้
ສະບາຍດີອີກຮອບພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ຫຼັງຈາກໄປຊ່ອຍງານຢູ່ໂຮງງານ ກະແມ່ລິງໄດ້ເຂົ້າມາກ່ອນເນາະ. ພາລິງລິງໄປຂີ່ສະໄລເດີແດ່ ແລ້ວກະເຂົ້າມາກ່ອນ. ນີ້ ຄົນນີ້ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນນະນີ້.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ ຄຳແພງອີແມ່ນີ້ ຄຳແພງອີແມ່ນີ້ມັນບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນນີ້. ເຮັດໃດ ເຮັດໃດ ຕິດແມ່ລິງຂະໜາດ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນ ຄັນແມ່ບໍ່ກ່ອມ. ຄັນແມ່ບໍ່ກ່ອມແລ້ວບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນບໍ່? <laughs> ເອີ ຢາກນອນຫາກແອບ ຕ້ອງໃຫ້ແມ່ມາກ່ອມແຕ່ລະເທື່ອ ຕ້ອງໃຫ້ແມ່ນອນກ່ອມ. ເອີຍ ຕິດຄັກຕິດແນ່ ໄດ້ຊິໄປໃສໄດ້ຄັນແນວນີ້ ໄດ້ຊິໄປໃສໄດ້ຄັນແນວນີ້.
บอกว่านั่งสบายมาก และบอกด้วยว่า
ว่าคันเอ้ย อิงเอ้ย มานอนอยู่เด้อแหละกะหัว อย่าเว้าแล้วกะไห้
ແນວນັ້ນ
ບໍ່ນອນ ໄປອູ້ກໍບໍ່ນອນ.
จึงคิดว่าเมื่อไม่มีคนมานั่ง ก็ให้เป็นที่อยู่
ໂອ້ ເປັນຫຍັງ ເອົານົມມາ ນົມມາ.
จึงนำรถขึ้นไปตั้งบนศาลา
ແມ່ໃຫຍ່ເອົານົມ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ພໍ່ໃຫຍ່
จอดที่นี่มา 2 ปีแล้ว
อ๋อแม่กอมนอนแม่กอมนอนแม่สิไปไสแม่แพงแพงแพงบักหลาแพงบักหลาแม่แพงไผสิบ่แพงน้องมีบุญไผแพงน้องมีบุญไผบ่แพงน้องมีบุญไผบ่แพงน้องมีบุญ ไผบ่แพงน้องมี หยุม เจ็บ ไผบ่แพงน้องมีบุญ ลิงบ่บ่แพง แพงบ่ จึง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  จึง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  จึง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 โอ้ย
ส่วนบ้านหลังนี้คาดว่ามีประชากรนกหงส์หยกมากที่สุดในเมืองคือมีมากกว่า600ตัว เจ้าของคือคุณ
นอนเลยแม่
บอกว่าตำรายละเอียดของนกหงส์หยก
อัตตะเอสบายดียัง สบายดี
สบายดี
ตาเอสบายดีปะลุง สบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีตาเอ โอ้ยมีแต่น้ำลาย
เป็นบ้านขนาด100ตาราง
โอ้ยมีแต่น้ำลาย
มากว่า20 ปีแล้ว
โอ้ยมีแต่น้ำลาย โอ้ยมีแต่น้ำลาย นั่นนะ
พอถึงช่วงเวลากลางวันจะมาดูแลนก
น่ะน่ะไม่เอานอนนี่ ป้าป้าเขานอนจ้ะป้า
ที่ตื่นเช้ามาก เขาให้เหตุผลที่ตื่นเช้ามากว่า รอแทบไม่ไหวที่ได้ตื่นขึ้นมาเล่นกับนก
กินนมละ เขาเต่าแล้วเขาเต่าแล้ว เขาเต่าแล้วจุดจุด จับเนี่ย จับอันไหน จับอันไหน
คนรักสัตว์เลี้ยงเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคน
จับอันไหน
พบกันในวันพรุ่งนี้ข่าวนอกโลก
จับอันไหน ตะจะเอ จะเอ จะเอ
เสือเปียก
เปียก มือยังไงกับเปื้อนบ้านเลยล้างมือ กินข้าวบ้านล้างมือ จะเอ นอนว่าบัดนี้ อ่ะนอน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 
มาอุ้มกินนมมา บ่ได้กินนมมันใหญ่มืดมือก็ได้ ใหญ่บ่กิน
เป็นเด็กโตเพิ่น
มามามา
เป็นเด็กโตเพิ่นตื้อ
มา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 
เด็กโตตื้อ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 
เอาให้กินก่อน
มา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  มามา
มา
มา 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 มา
สวัสดีค่ะ
มา มา มา
ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2500
เออลิง ม่วนบ่ไปขี่สไลเดอร์
ยังขางบ่จัง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระ
โอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่นมานะ รถน่ะติดอะเลียรอ
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคล
รถน่ะติดอะเลียรอ
ทูลละอองพระบาทตามลำดับ
ป๊าด บ่มีหม่องจอด
วันนี้เวลา 14 นาฬิกา 59 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออก ณ วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธาดา วัฒนปิยกุล ประธานมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัย กระทรวงสาธารณสุข
อลิงนั่นอันขี่สไลเดอร์ผู้เดียว
เฝ้าทูลละอองพระบาท
ใครแต่บ้านเจ้าของหมู่หลาย
ถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
นอนเด้อ
ทูลกระหม่อม
นมนอนเด้อ
สองทศวรรษ
ไปกินนมเขานอน ไปเฮาไป
หมออนามัย
เขานอนไปเฮา เขานอนไป
นางพิชา
ค่ะ แต่แม่ก็
เขานอนไป
ที่ปรึกษาบริษัทคอส
อีแม่ก็อยากนอนเหรอ
นำคณะผู้บริหารบริษัทคอสมีจำกัด บริษัท
โอ้ย มื้ออื่นตื่นไปใส่บาตร
บริษัทหูเป่ยเจิ้งเหอไรซ์จำกัด บริษัทแซดดีเอเน
มื้ออื่นตื่นไปใส่บาตร
และบริษัทสบายพลัสจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวัน
ไป เขานอนไป
พุทธศักราช
วันนี้ก็ยาวแล้ว แม่ลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเข็มฉีดวัคซีนพร้อมหัว